อยู่กับ BM X3 เนาะก็คือรุ่นนี้ G01 โฉมปี 18 19 20 21 22 23 อยู่ในช่วงนี้ แต่รถคันนี้ก็คือปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 ปัญหารถคันนี้ก็คือขับแล้วเวลาแตะเบรกหรือว่าเลียเบรกหรือว่าเหยียบเบรกกระ ฉับพลันจะเกิดเสียงดังอืดอืด อืด ซึ่งพอมาดูเลขไมล์อยู่ที่ประมาณเลขไมล์175,000ถือว่าแสนปลายๆเราก็ถอดระบบเบรกเนาะงั้นลักษณะเสียงที่มันดังที่เบรกเข้ามาเกี่ยวข้องน่ะก็ฟันธงนั่นเลยว่าคือระบบเบรก ระบบเบรกก็จะมีอะไรบ้าง มีจานเบรก มีผ้าเบรก มีคาลิเปอร์เบรก มีน้ำมันเบรก เราถอด จานเบรกมาดูเนี่ยนี่คือของเก่า จะมีร่องรอยค่อนข้างที่จะลึก เลยใช้เวอร์เนียในการวัดเนาะ วัดได้อยู่ประมาณ 18.5 18.5 ซึ่งจานเบรกที่เขาเขียนไว้ต่ำสุด minimum เนี่ย 18.4 ซึ่งไม่สามารถเจียได้ก็ต้องเปลี่ยนจานครับ ของใหม่ที่ใส่ไป ก็จะได้อยู่ประมาณ 20 มิลครับ สเปคของเขาที่ใส่ไปเนาะอันนี้คือล้อหลังต่อมาให้มาดูล้อหน้าครับ ล้อหน้าก็เหมือนกันครับ เวลาเลขไมล์ประมาณแสน ปลายๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนทั้งล้อหน้าและล้อหลังได้เลยนะ ส่วน ถ้าเกิดเลขไมล์ไม่ถึงเนี่ยอาจจะต้องเช็คละเอียดขึ้น อันนี้ล้อหลัง เอ้ยล้อหลังเสร็จแล้วนี่คือล้อหน้า ก็ใช้เวอร์เนียวัดดูที่เราตัวเช็คนะ ประมาณ 20 22 กว่า 22.5 ซึ่ง minimum เนี่ยเขียนไว้ว่า 22 จุด ตัวหนังสือ 22 จุด 22 จุดเท่าไหร่เนี่ย ดูไม่ออก 22.4 โอ้โห ดูยากมาก 22.4 ถือว่าบางไม่สามารถเจียได้ ถ้าเกิดจะเจียเนี่ยมันต้องเจียข้างละ0.5สองข้างก็ 1 มิล มันก็จะเหลือ 21.4 21.5 มันก็บางมาก แล้วก็ใช้งานไปก็จะเกิดเสียงครับ บางครั้งลุยน้ำ ขับรถล้อมาเจอน้ำเหินน้ำอะไรพวกนี้เบรกมันก็จะเบรกไม่อยู่ แล้วก็จานเบรกอาจจะคดได้ งั้นไม่แนะนำเจียครับ ระยะแสนปลายเปลี่ยนได้เลยครับ สิ่งที่เราเปลี่ยนไป เวลาวัดประเด็นของจานเบรกเนี่ยเราเวลาวัดเราใช้เวอร์เนียในการวัดเนี่ย อันนี้อยู่ที่ประมาณ 20 24 ครับ ของใหม่อยู่ที่ 24 ซึ่งไม่ว่าจะเป็น OD หรือว่า ID ก็ standard อยู่แล้ว ส่วนระบบเบรกในรถรุ่นนี้นะครับ บริษัท ที่อันนี้คือ BMW เนาะอันนี้ก็เป็นบริษัท TRW นะ เป็นผู้ทำให้กับ BM ในรถรุ่นนี้นะครับ งั้น รถใครที่มีปัญหาขับแล้วเนี่ยมีเสียงดังตอนที่มันเบรกนะ ตอนที่เบรกนะ ก็กับรถเลขไมล์แสนปลายๆเนี่ยก็สามารถ เปลี่ยนได้ทั้งจานหน้าผ้าเบรกหน้า จานหลังผ้าเบรกหลัง แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเบรกได้ใหม่หมดเลยครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาใช้บริการ